พึงพากันตั้งใจ ตั้งใจให้ดี ใจดวงเดียวนี่แหละ ที่เป็นแก่นของชีวิต ที่เราจะต้องทนุถนอม ให้มัน หลุดพ้นจากกิเลสตัณหา เดี๋ยวนี้ กิเลสตัณหามันยังหุ้มห่ออยู่ มันถึงได้เป็นทุกข์ ถึงได้ดิ้นรน ไป ต่างๆ โดยอาศัยร่างกายนี่แหละ เป็นเครื่องดำเนิน มีร่างกายนี่มานี่นะ มัน เป็นเหตุ ให้จิตนั้นอยากได้อะไรต่ออะไร มาบำรุงร่างกายอันนี้นะ พิจารณาให้มันเห็น แต่แล้วร่างกายอันนี้มันก็หาเที่ยงยั่งยืนไม่ ใครจะบำรุงมันยังไงยังไงก็ตามนะ แต่มันก็ต้องแปรผันไปตามกฎธรรมดาของมัน ถึงเวลามันแตกดับมันก็แตกดับไป คราวนี้ผู้ เสวยสุขหรือเสวยทุกข์ ก็จิตดวงนี้ ร่างกายนี้มันไม่ได้เสวย สุขเสวยทุกข์อะไร มันก็แตกดับลงไปก็เป็นไปเป็นธาตุ อยู่ตามเดิม เนี่ยเพราะฉะนั้นจึงว่า จิตนี่สำคัญ พระพุทธเจ้าจึงได้สอน ให้คนเราทำความดี ละความชั่ว ก็เพื่อจิตดวงเดียวนี่แหละ ไม่ใช่เพื่ออย่างอื่น ให้จิตดวงนี้นี่มัน หลุดไปจากกรรมอันชั่ว เพราะกรรมชั่วมันตกแต่งให้เป็นทุกข์ บัดนี้ คนเราไม่มีปัญญา จะละความชั่วได้โดยตนเอง ก็ต้องอาศัยพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นเครื่องชี้บอก เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้น พระองค์ละกิเลสมาก่อนคนทั้งหมดในโลกนี้ พระองค์ละกิเลสได้ด้วย พระปัญญาของพระองค์เอง ก่อนคนอื่นทั้งหมด ดังนั้นแล้วพระองค์ก็ สงสารสัตว์โลก ที่ไม่มีปัญญา ที่จะละกิเลสได้ ดังนั้นก็จึง เที่ยวจาริกไปในบ้านน้อยเมืองใหญ่ ทรงแสดงธรรมโปรด บุคคลผู้สนใจ ผู้แสวงหาทางออกจากทุกข์ ก็ได้มาเฝ้า พระองค์ก็ทรง พระเมตตา แสดงธรรมโปรด ให้คนเหล่านั้นได้รู้จักหนทางออกจากทุกข์ได้ อันพระพุทธเจ้านั้น พระองค์ก็ได้อบรม นิสัยใจคอมาอย่างนั้น คือได้อบรมพระองค์เองให้มี เมตตากรุณา เพื่อแผ่กว้างขวาง ไม่มีประมาณ น้ำพระทัยของพระองค์นั้น ปรารถนาที่จะให้สัตว์โลก นี่มีความสุขทั่วหน้ากัน ไม่อยากให้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน การเบียดเบียนกันมันเป็นกรรมเป็นเวร มันตามสนองกันไปนาน กว่ามันจะหมดกรรมหมดเวร ได้รับทุกข์ทนทรมาน เพราะกรรมเวรนั้นมันให้ผล พระองค์ตรัสรู้แจ้งแทงตลอดเรื่องกรรมวิบากของพระองค์เองและของบุคคลอื่นสัตว์อื่น มาแล้ว จึงได้มา แสดงให้พุทธบริษัททั้งหลายฟัง ให้ได้รู้จักเหตุปัจจัยของชีวิต ทำไมชีวิตนี้มันถึงเป็นทุกข์ มันจึงไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนอะไร อันนี้มันก็เป็นมาด้วยกรรมดีกรรมชั่ว ที่บุคคลกระทำมา กรรมดีกรรมชั่วที่มาแต่ง ชีวิตให้คนและสัตว์ทั้งหลายนี่มันก็ไม่เที่ยง เมื่อกรรมดีกรรมชั่วนะมันไม่เที่ยงแล้ว อัตภาพร่างกายนี่มันจะเที่ยงมาแต่ไหน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ พุทธบริษัทสาวหาต้นเหตุ อันมาตกแต่งก่อให้เกิด ชีวิตคืออัตภาพร่างกายอันนี้ ให้มันเห็นแจ้ง ตามความเป็นจริงอย่างนี้ ถ้ามันเห็นแจ้งตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้ว มันก็จะได้ละความชั่วแล้วก็จะทำแต่ความดี พอเห็นแจ้งว่ากรรมชั่วนั้นมันให้ผลเป็นทุกข์ทนทรมาน แต่กรรมดีนี่มีแต่ให้ผลเป็นสุข และให้ ชีวิตนี่เจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆ เมื่อทำความดีไปมากเท่าไร ชีวิตนี่ก็ยิ่งมีความสุขมากไปเท่านั้น ยิ่งห่างไกลจากความทุกข์ไปเรื่อยๆ ดังนั้นพระองค์จึงได้ทรง สอนแล้วสอนเล่า สอนให้คนเรากระทำความดีนี่ เพราะว่า ความสุขความเจริญ มันย่อมเกิดมีได้ด้วยการกระทำความดีอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆใน สากลโลกนี้มาดลบันดาล ให้บุคคลผู้บวงสรวงอ้อนวอน นั้น เป็นสุขมีความสุขความเจริญได้ เหมือนอย่างคนบางพวกบางเหล่า ที่มีความเห็นอย่างนั้น แล้วก็พากันทำอย่างนั้นมา แต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แจ้งแล้วว่าไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ เป็นทางไปสู่ทุกข์ต่างหาก เพราะการบวงสรวงมันต้องฆ่าสัตว์ การฆ่าสัตว์มันก็เป็นบาปอยู่แล้ว ฉะนั้นล่ะไปบวงสรวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนี่มันจะ มีผลดีตอบสนอง เพราะขึ้นต้นมันก็บาปแล้วนี่ มันจะมีผลดีตอนปลายได้อย่างไรอ่ะ คนมันเข้าใจผิด เข้าใจไม่ลึกซึ้งพอ เพราะฉะนั้นควร เข้าใจให้มัน ถึงที่ เมื่อเราพิจารณาเรื่องใดก็ดี อย่าให้มันครึ่งครึ่งกลางกลาง ต้องให้มัน ถึงที่มันจริงๆ ถ้าถึง รากเหง้าของมันจริงๆแล้วนะมันก็ยอมรับ เท่านั้นเองนะจิตเนี่ย แต่ถ้ามันยังไม่ถึงรากเหง้ามันเนี่ย มันก็ ยอมรับไม่ได้ รับไม่ลง เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคน ได้พิจารณาให้ดี มันก็ต้องรู้เรื่องหมู่นี้แหละไปก่อน มันจึงถอนอุปทานได้ ถ้าไม่รู้เหตุปัจจัย ของชีวิต ตามเป็นจริงอย่างว่านี่นะ มันถอนอุปทานไม่ได้เลย มันยังสำคัญว่า ชีวิตนี้เป็นตัวของตัวอยู่อย่างนั้นแหละ มันไม่สำคัญดวงจิต ว่าเป็นตัวของตัวเอง ไปสำคัญเอาร่างกายนะว่าเป็นตัวของตัว แต่ความจริงแล้วร่างกาย มันก็เป็น ที่อาศัยของจิต เหมือนอย่างบ้านเรือน อันเป็นที่อาศัยของร่างกาย อย่างนั้นแหละ แล้ววันนี้บ้านเรือนน่ะ บุคคลจะมาโมเมเอาว่าเป็นของเราของเรา อยู่ตลอดไปจะได้หรือ เพราะว่าไปไปแล้วชีวิตนี้มันหมด เหตุหมดปัจจัยมันแล้วมันก็ อาศัยเรือนหลังนั้นอยู่ไม่ได้เลย ก็ต้องตาย พลัดพรากจากบ้านจากเรือนหลังนั้นไป กับร่างกายมันก็เหมือนกันอย่างนั้นแหละ อันนั้นเป็นเรือนนอก อันนี้เป็นเรือนใน ก็ต้องเข้าใจอย่างนั้น เช่นอย่างบุคคลผู้ที่ ทำบ้านเรือนอยู่ชั่วคราว เช่นเสา ไม่ทับเปลือกเสาไม่ไผ่ มุงหญ้าคาอะไรหมู่นี้นะ คนผู้มีปัญญาทั้งหลายเขาก็ไม่พอใจ ที่จะอยู่เรือน ชั่วคราวเท่านั้น เพราะเขารู้อยู่ว่า เรือนหลังนี้มันไม่มั่นคง เขาจะต้องขยันหมั่นเพียร หาเงินหาทอง ให้มันได้รวบรวมเงินทองให้ได้เป็นก้อน เพื่อว่าบ้านหลังนี้มันชำรุดทรุดโทรมไปแล้ว ก็จะได้สร้างขึ้นใหม่ ให้มันถาวรกว่าเก่า จะได้อยู่นานสักหน่อย หรือจะได้อยู่ไปถึงชั่วลูกชั่วหลาน อันสำหรับคนที่ เกียจคร้านไม่มีปัญญา มันก็ได้อาศัยอยู่แต่บ้านชั่วคราวนั่นแหละล่ำไป อ้าวพอหลังนี้มันชำรุดลง ก็ไปทำหลังใหม่กระเสาไม้ไผ่เหมือนเดิม เพราะตนเกียจคร้านไม่ทำงานไม่ได้เงินได้ทอง มาเป็นก้อนเป็นหน่วยพอที่จะมาสร้างบ้านถาวรได้ อันนี้อุปมาในชั้นใด ก็อย่างนั้นแหละ บุคคลเกียจคร้านทำกุศลคุณงามความดี เกียจคร้าน ภาวนาสมาธิปัญญาก็ไม่เกิด เมื่อปัญญาไม่เกิดแล้วก็ละกิเลสไม่ได้ ละความชั่วไม่ได้ บางคนก็แค่ทำความดี ไปนิดๆหน่อยๆพอให้ได้เกิดมาเป็นคนอีก แล้วก็มาแก่มาเจ็บมาตายอย่างนี้อีก บางคน ทำบาปมากไม่ได้มาเกิดเป็นคนซ้ำ ก็ไปสู่อบายภูมิ ทั้งสี่มีนรกเป็นต้น ได้ทนทุกข์ทรมานไปมากมาย อุปมาเหมือนอย่างบุคคล ไม่คิดสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรนั่นน่ะเกิดมาแล้ว พอบุญกุศลตกแต่งร่างกายนี้ให้แล้ว ก็เที่ยวแสวงหาแต่ความสนุกสนานชั่วคราว หาเงินหาทองก็หากับกระเป๋าคนอื่น คอยแต่จะยื้อจะแย่งเอาของเขาไป เขา ใส่เครื่องประดับประดาตกแต่งแล้วก็มอง หาโอกาสอย่างนั้นแหละ พอโอกาสอำนวยให้ก็ ไปฉุดเอาของเขาไป เอาไปขายได้เงินได้ทองมาใช้ บุคคลเช่นนี้ ท่านเรียกว่าคนอนาถา หาที่พึ่งไม่ได้ พึ่งตัวเองไม่ได้ ไปคอยพึ่งแต่คนอื่นเขาเป็นโย ไม่ถึงจี้ปล้น ก็ใช้กระเท่เล่หลอกลวง ใช้คำพูดหวานล้อมให้เขาหลงเชื่อ เช่นไปกู้ยืมเงินเขามา อย่างนี้ใช้วาจาหวานล้อมให้เขาหลงเชื่อ แล้วให้ ไปกู้เงินโดยไม่มีสัญญาอะไร วันนี้เมื่อเอาเงินเขามาใช้สอยไปแล้ว แทนที่จะเอามาลงทุนค้าขายให้ ได้กำไรแล้วส่ง ต้นทุนเขาไป ตามกำหนดตามสัญญา ไม่ทำได้เงินเขามาแล้วก็เอา ไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไป โดยแสดงตนเป็นนักเลง เจ้าชู้เป็นนักเลงสุราเป็นนักเลงเล่นการพนันไป ไปเที่ยวหาคบคนชั่วเป็นมิตร อย่างนี้แล้วเงินทองนั้นมันจะไปเกิดดอกออกผลได้อย่างไร ทุนก็หายกำไรก็ไม่มี จะไปได้เงินที่ไหนไปชดใช้เขา ก็ต้องเป็นหนี้เขาไปตลอดชีวิต หรือมิฉะนั้นเขาก็ ฟ้องร้องยึดทรัพย์ ของตนไป ขายทอดตลาด ก็กลายเป็นบุคคลล้มละลายไป อย่างนี้ มันต้องคิดให้ดี เกิดมาในโลกนี้นะ เมื่อบุคคลไม่มาอ่านดู อัตภาพร่างกายนี้ให้เห็นแจ้งประจักษ์ด้วยปัญญาแล้ว มันก็ส่วนมากก็มักจะนำตนไปในทางความเสื่อม ของชีวิต ชีวิตนี่เจริญรุ่งเรืองไปไม่ได้เลย เพราะว่ามันตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลส คนไม่รู้จักธรรม ไม่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ในใจ มันก็ตกไปเป็นทาสของกิเลสบาปธรรม นั่นแหละ คนไม่มีบุญกุศลเป็นเครื่องอยู่ในใจ ก็ตกไปเป็นทาสของบาปกรรม คนเรานั่น จะอยู่เฉยๆไม่ได้ ถ้าไม่ทำบุญก็ต้องไปทำบาป อย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะว่าในใจของปุถุชนเนี่ย มันมีเชื้อของบุญและเชื้อของบาปปนเปกันอยู่เลย สุดแล้วแต่ใจส่งเสริมเชื้ออะไรมาก เชื้อนั้นมันก็มีอิทธิพล เหนือจิตใจ ถ้าหากว่าใจนั้นมัน เชื่อบุญเชื่อกุศลว่าอำนวยผลให้เป็นสุข มันก็สนับสนุนเชื้อของบุญ ให้อยากทำบุญอยากได้บุญมากๆ ก็หาโอกาสบำเพ็ญบุญกุศล ให้เต็มความสามารถ ส่วนทางบาปกรรมนั้นพิจารณาเห็นแล้วว่าไม่ควรส่งเสริม เพราะมันนำมาซึ่งความทุกข์ จิตนี่เมื่อมันมีปัญญานะมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็ฉลาดรู้จัก ละ เหตุแห่งทุกข์ได้ ฉลาดรู้จักสะสมเหตุแห่งความสุข ให้เกิดมีขึ้นแก่ตนของตนได้ จิตใจที่ฉลาดเป็นอย่างนั้นเลยให้เข้าใจ ใจที่ไม่ฉลาดแล้วก็นั่นแหละ มันไปเที่ยวสะสมด้วยเหตุแห่งทุกข์นั่นแหละใส่ตัวเอง เพราะมันไม่มีปัญญา ที่จะคิดค้นหาเหตุแห่งความสุขได้ คนบางคนไม่เข้าใกล้นักปราชญ์บัณฑิตไม่สมาคมกับคน มีปัญญา ไปสมาคมกับแต่คนที่ไม่มีปัญญา ก็เลยกลายเป็นคนไม่มีปัญญาตามกันไป ปัญญาในที่นี้หมายเอาปัญญาละความชั่วทำความดีได้ จึงเรียกว่าปัญญาในพระพุทธศาสนา ปัญญานอกนั้นไม่นับเรื่องเข้าใน กุศลธรรม เช่นมีปัญญาสามารถ ผลิต สิ่งของต่างๆออกมาใช้มาจำหน่ายขายได้เงินมากมาย อะไรพวกนี้นะ ปัญญาสามารถสร้างเครื่องจักรเครื่องยนต์ เอามาใช้สอยหรือจำหน่าย ขายได้เงินทองมากๆอะไรหมดนี้ ปัญญา ดังกล่าวมานี่ ยังไม่สามารถจะช่วยคนเราให้พ้นจากทุกข์ ภายในสงสารนี้ได้ เพียงแต่ช่วยให้ได้รับความสุขอยู่ในโลกนี้ชั่วคราวเท่านั้นเอง ครั้นเมื่อความตายมาถึงเข้าแล้วก็ทิ้งไปหมด ความรู้ความฉลาดเหล่านี้ ไม่สามารถจะช่วย ให้บุคคลผู้นั้น ไปสู่สวรรค์ได้ ดังนั้นนะขอได้พากันพิจารณาให้ดี ผู้ที่มาเชื่อต่อพระปัญญาตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้าแล้ว เขาจึงไม่นิ่งนอนใจ ก็จึงได้ภาคเพียรพยายาม ภาวนาเพ่งพินิจดู จิตตัวเองนี่ ว่ามันมีกิเลสบาปธรรมครอบงำอยู่มากน้อยเพียงใด เมื่อพิจารณาก็เรียกว่าเทียบตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละ ความรู้สึกความคิดความเห็นในใจนั่นนะ ต้องเอาเทียบกับพระธรรมคำสอน ก็ถึงจะรู้ได้ว่า ภายในจิตใจของตัวเองนี่นะ มันมีกิเลสบาปธรรมอยู่ หนาแน่นเท่าไร เบาบางไปเท่าไร ใจของตนนั้นมีบุญกุศลเป็นเครื่องอยู่มากน้อยเพียงใด นี่เมื่อเทียบกับคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็รู้ได้ นั่นแหละ เช่นอย่างว่า พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ ถือสันโดษยินดีตามมีตามได้ ตนหามาได้เท่าไหร่ก็ยินดีบริโภคอยู่เท่านั้น ไม่ทะเยอทะยานยิ่งไปกว่านั้นอย่างนี้นะ บัดนี้เมื่อมามองดูใจของตัวเองนะ เห็นว่ามันไม่ได้ถือสันโดษยินดีตามมีตามได้เท่านั้น เมื่อเห็นคนอื่นเขาร่ำรวยกว่าตนก็อิจฉา คิดอยากจะไปยื้อแย่งหลอกลวง เอาสมบัติของคนอื่นเขามาเป็นของตน โดยทาง ทุจริต หรือว่าโดยทางรวบรัดตัดตอนไปเลย ไม่ได้มีสินค้าอะไรไปแลกเปลี่ยนเอา ไปหลอกลวงเอา ดื้อๆไปอย่างนั้นนะ อันนี้แหละ ถ้าหากว่าความคิดความนึกในจิตใจของผู้ใด เป็นอย่างว่านี่นะมันก็รู้ได้ว่าตนนั้นยังมีความโลภอยู่มากมาย นี่ ก็สมควรที่จะละความอยากความปรารถนาดังกล่าวนี้ เพราะมันทำทุกข์ให้แก่ทั้งตนเองและผู้อื่น ถ้ามามองดูจิตตัวเองเนี่ย ก็ทบทวนดูก็รู้ได้แต่อดีต ไม่นานมานี่ถึงปัจจุบันเนี่ย จิตนี่มันเคยโกรธมันผูกโกรธไว้กับใครต่อใครบ้าง มันเคยฉุนเฉียวหงุดหงิด เวลาที่อารมณ์ที่ไม่ดีกระทบกระทั่งเข้ามา หมู่นี้มันพอรู้ได้แหละ เมื่อเพ่งพิจารณาดูอยู่ ว่าถ้าหากว่าใจตนนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงก็รู้ รู้แล้วก็ พิจารณาแล้วว่า ถ้าขืนปล่อยให้จิตใจเป็นอย่างว่านี้แล้ว มันก็จะต้องไปเบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่น เพราะความโกรธนี้แหละความไม่พอใจ ก็จะไปสร้างกรรมสร้างเวร ให้แก่ตนเองและผู้อื่นอยู่ร่ำไป ดังนั้นความโกรธนี้จึงควรละไม่ควรยึดถือเอาไว้ เมื่อมันรู้อย่างนี้มันก็จะเพียรละความโกรธนั้นไปเรื่อยๆไม่ส่งเสริมมัน เมื่อใจไม่ส่งเสริมมันแล้วมัน จะ มาครอบงำจิตใจไม่ได้เลย มีแต่มันอ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆ เป็นอย่างนั้น โดยเฉพาะก็มาพิจารณาเห็น ร่างกายอันนี้แหละว่ามัน เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนเราเขา คนอื่นก็ไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ร่างกายของเขา ร่างกายที่ตนอาศัยอยู่นี้ก็ไม่ใช่ของเรา เดี๋ยวจะไปโกรธไปเกลียดมันทำไม ในเมื่อรูปกายอันนี้มันเป็นธาตุดินน้ำไฟลมเท่านั้นนะ แตกดับแล้วมันก็กองอยู่พื้นดินเท่านี้ แล้วจะไปโกรธทำไม เนี่ยมันพิจารณาด้วยปัญญา เห็นอย่างนี้แล้วมันก็บรรเทาความโกรธไปเรื่อยๆ ถ้าใครไม่ พิจารณาร่างกาย ให้เห็นตามสภาพความจริงอย่างนี้นะ ละกิเลสอะไรก็ไม่ได้ ละไม่ได้จริงๆมันเป็นอย่างนั้น แม้ความหลงก็เหมือนกันนะ หลงสำคัญว่ากายนี่เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาไป อย่างนี้แหละ มันถึงได้ สร้างบาปสร้างกรรมอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ มันถึงได้เวียนเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกนี้ เพราะมันหลงสำคัญ ผิดคิดว่าร่างกายนี่เป็นตัวตนขันธ์ห้านี่เป็นตัวตน แล้วก็หลงเพลินเมาไป ในเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น เมาไปตาม ความนิยมสมมุติของโลก โลกเขาสมมุติว่าอย่างไรดี ก็แสวงหาไปจะเป็นบาปเป็นกรรมก็ไม่รู้ เอาโลกเขาว่า โลกเขานิยมฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็เอา โลกเขานิยม ลักฉ้อโกงเอาสมบัติผู้อื่นเอาเป็นของตนก็เลียนแบบเขา เอาโลกเขานิยม ไปเล่นชู้กับเมียหรือเล่นชู้กับผัวของคนอื่น ก็เป็นเรื่องสนุกสนานก็เอา เลียนแบบกับคนอื่นเขา โลกเขานิยม พูดฉ้อโกงหลอกลวง เอาสมบัติของผู้อื่น ด้วยวาจา โกหกพกลมของตน อย่างนี้ก็เลียนแบบเขา คนหลงอ่ะคนไม่รู้อ่ะเป็นอย่างนั้นเนี่ย เอาโลกเขาสมมติว่าการสังคมกันนี่ต้องมี เหล้ายาปลาปิ้ง มาดื่มกันกินกันถึงจะสนุกสนาน อย่างนี้ก็เอากับเขา นี่ตั้งสมาคมนักดื่มขึ้นมา ถือว่าเป็นความสุขสนุกสนาน นี่คนหลงอ่ะ เมื่อมันหลงแล้วมันเข้าใจว่าการทำอย่างนั้นไม่เป็นบาปเป็นกรรม ก็เลยทำไปเรื่อยๆนี่มันมีเครื่องเทียบอยู่อย่างนี้แหละ ให้พากันพิจารณาดูให้ดี อันความรู้กับความหลงมันก็ตรงกันข้าม อันผู้รู้ทั้งหลายท่านเห็นว่าการทำกรรมห้าอย่างนั้นเป็นบาป ไม่ใช่เป็นบุญกุศล เมื่อท่านรู้อย่างนี้ท่านก็เว้นและไม่ทำต่อไปอีก โดยมาพิจารณาเห็นสังขารร่างกายนี่แหละ ว่าเมื่อมันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ของเราแล้ว จะใช้มันไปทำชั่วอยู่ทำไม จะหวงมันไว้ทำไม ก็ปลงเสียเถิดวางเสียเถิด แล้วแสวงหา ปัจจัยสี่มาหล่อเลี้ยงมันแต่ในทางที่ชอบ ได้มากหรือได้น้อย ได้ของหยาบหรือของละเอียดอย่างไรมา ก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่ตามบุญตามวาสนาของตน แล้วอย่างนี้ก็ได้ชื่อว่า เป็นผู้รู้จักหนทางออกจากทุกข์ ผู้นั้นก็จะเป็นผู้พ้นจากทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่ มีสวรรค์และนิพพานเป็นที่ไป ดังแสดงมา